บัวเกี๋ยงเสียงทองลายได้ก็บ่มีบัลลังก์จะได้ขายหีซ้ายนี่เหียแล้ว
โอ้อย่างอีนี่
ฮะ
<laughs> อย่างขายอย่างก็
ขายหวี
โอ้กูชอบซอเอาใหม่เอาใหม่มึงซอใหม่ซอใหม่ชอบซออ่ะ
บัวเกี๋ยงเสียงทองลายได้ก็บ่มีบัลลังก์จะได้ขายหวีซ้ายนี่เหียแล้ว
เออนะเศรษฐกิจมันบดีขายเข้าไปอีก
ปอ บะมีเงินคำกำแก้วขายจดหมดแล้วปอบะเหลือจะขาย
มาเหลือซะอย่างล่ะ
เหลือ
อืม
เศรษฐกิจยุคนี้อยู่ยากหากินลำบากตึงบ่เป็นลาย นาย แม่นี่สุดแต่ว่าฮีเขายังห้ามซื้อเงินผ่อน
อันยังซื้อหวีเงินผ่อน
ปีไปนั่งขายปี
อ๋อซื้อปี <laughs> เออนะอีอีเศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะอ๋อ
นะ พี่ว่าแต่ว่าดีนะ
อ่ะอย่าง
มายุคนี้นะอยู่ยากอยู่ลำบากอ่ะ
ลำบากเออเหมือนกัน
เสาะหัว สักคนให้จะดี
ซอบผัวสักคนมึงแค่ได้ผัวอี
ไอ้ซ่องคำไม่ค่อยได้อ่ะ
ซอบคือกรรมอีนี่เป็นซอบที่ไหนไม่เอาอย่างใดอ่ะ
เอาแบบ หล่อๆ
อ่า
รวยๆเปิ่งปลาได้
โอ้ยจะเอาจะได้แค่ได้ผัวหนึ่งคนเอารอรอรวยรวยเปิ่งปลาได้
เออ เออ แม่นแม่น
กูว่ามึงเสาะผัวธรรมดาคือได้ก่อนมาช่วยก้าช่วยขายก่อนเออจะมาเอาผัวล่อรวยไปเอาที่ไหนถ้าเอาแล้วปี้มึงก็ได้แล้วแกอีนี้ก็ อืม
เออแล้วว่าแต่ว่าดีนะ
เออ
แค่ได้ก่อน
ก็ได้นะแกอีนี่